สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมจะมานะครับ แนะนำ เอฟ ซี นะครับสำหรับอำเภอสารภีนะครับหรือว่า
ครับ
เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนนะครับ
ครับ
นี่คือกาดแลงยางเนิ้งนะครับ หรือว่ากาดโกมุ้ยเดิมนะครับ
ครับ ครับผม
สถานที่จอดรถสะดวกสบายนะครับ
กว้างขวางนะครับ
กว้างขวางนะครับ มีทุกอย่างให้เลือกสรรนะครับ เป็นประเภทผักสด ผลไม้หรือว่าปลา มีครบครันนะครับ ทุกชนิดนะครับบ่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่เนื้อวัวเนื้อควายนะครับ
ครับ มีหมดแล้วครับ
มีหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในครับผมไป
ครับผมเชิญครับ
เชิญ ครับผม ครับผม เข้ามาด้านแรกเลยนะครับ
ครับ
ไข่ครับ
แม่เพนไก่ทอดสมุนไพร
อ่านป้าย อ่านป้ายไหมงอ
อืม
ครับผม นี่นะครับ มาดูเลยมีทั้งไก่ทั้งหมูนะครับ อันนี้แม่เพนเนาะไก่ทอดสมุนไพร ครับผม อันนี้ด่านแรกนะครับ เดี๋ยวปลาเข้าไปดูตังในครับผม ครับผม อ่าอันนี้ด่านที่สองนี่ของอ้ายลานนะครับ คนบ้านเดียวกับผมเนี่ย หันตั้งเป็นละอ่อนละ นี่ครับผม อันนี้ก็ขายเป็นขายขายนะครับ
ขายเป็นลูกชิ้นครับผม
ลูกชิ้น
ลูกชิ้น อาหารทะเลแช่แข็งทุกอย่างครับผม
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
มีทุกอย่างให้เลือกสรรครับ
ครับผมอันนี้เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งครับ
ครับ
จะถึง สองทุ่ม
จนถึงสองทุ่มครับผม
ลุงชัยอยากกินยังครับ
อันนี้ก็มาใช้บริการตลอด
เราจะ
อ่า
เนอะเวลาทำงานทำนี่มาซื้อตลอดเนอะ ครับผม
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งใน
ครับผม ครับ
ไป อันนี้ก็ผลไม้นะครับนักขนาดเนอะ ครับผม นี่ก็เป็นประเภทผลไม้นะครับ ไส้กรอกทอด เลิกเอานะครับเนอะ ครับผมสวัสดีครับ ร้านหนังสือเอา ครับผม
ครับ
เอาอย่างครับ
อันนี้ร้านหนังสือครับ
เอาผมก็หันแล้วครับว่ามันเป็นร้านหนังสือครับ
อืม
ประจำครับ
อ๋อนี่ลูกค้าประจำครับ
ลูกค้าประจำอ่ะ
ครับผม
ซื้อพิมพ์อย่างก็
เอาหนังสือพิมพ์อย่างครับบอกเบิ้ลบอกปี้เบิ้ล
ไทยเหรอ
ไทยรัฐ
เอาเอาหนึ่งเล่มเอาไทยรัฐ จ่ายไป
ทิ้งนะใจ
สแกนจ่ายได้ครับโอนได้ครับโอน โอนทีโอนเลย
ยิงโอนคนเดียว
ขอบคุณค่ะ
ครับผมไป
จ้ะ
ครับ ผมอันนี้ก็จะเป็นทางด้านไส้อั่วเนี่ยน้ำพริกหนุ่มเอา
อืม
ปลาปลาบ้วงแหนม ครับผมอ่าอันนี้ก็เราจะเข้ามาอันนี้เป็นห้องอะไร
แกแรง
กัดแรงหูละกะกัดแรงอันนี้เป็นห้องว่าโหงขายของสดเนาะ ใน อะไรอย่างก็ครับ อ่ามันหมูจักครับผม <laughs> ครับผมเดี๋ยวผมจะไปดูอาหารทะเลก็มีเนอะ ครับเป็นประเภทอาหารทะเล ไก่บ้านก็มี ครับอาหารทะเล
อย่างน้อยมาให้แม่แม่
ประเภทไก่ ไก่บ้านไก่สดนะครับมีให้เลือกหลายเจ้าเนอะ อ่อนปูปลาร้าเนอะ ครับผม ครับผม นี่ร้านไม่ดีเนอะ ร้านไม่ดี นี่นี่เห็นนี่ อันนี้ร้านจากใครครับ
พี่แดงไข่ไก่
ร้านพี่แดงไข่ไก่เหมือนกันเนอะ ครับผม ครับผมนี่ร้านขาย
อืม
จะ เออผมเพิ่งถามเนี่ย
ทิ้งยังมาถาม
เออ
ถ้าจำชื่อว่าไม่ได้ฮะลืมไปแล้ว
เออปอมาซื้อ
มันเมินแม่เหเตื้อง
ร้านเจ๊ใหญ่เนอะนี่ร้านเจ๊กุ้งเนอะร้านเจ๊กุ้งลุงจิตเนอะ ครับผม ครับผม อันนี้ก็เป็นหมูเนอะมีหมูสดก็มีหลายร้านอยู่นะครับ นะครับ สิบบาทครับ อันนี้มะเขือส้มปอมาใกล้ๆลุงชายมาใกล้ๆ
เออ
จะไปให้ผมมีน้ำโห
มัน มันมีปุ้นสองถุงอะแล้วแต่ทิ้งใส่หมดนี่เลยก็ได้หรอ
เอาเอาเอาเหมาเปิ้ลหมดนี่บอก
อืม
มันง่าย
แล้วแต่หิง
ถามเปิ้ลหมดนี่เท่าไหร่ครับลุงชัยเปิ้ลจะเหมา
มันนะเหมาคนเดียว
เอา ถุงละสิบบาทหมดนี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ต้องนับก่อนค่ะ
เอาแล้วหิงเอาแน่นอนนะหิงต้องจ่ายเปิ้ลแน่นอนหิงไปเตียวหนีฮะ
ห้าสิบหกสิบบาทเจ้า
หกสิบบาทครับผม อ๋อครับผม ครับผม
ก็ได้ค่ะโล
ขนมเส้น
เป็นจับ โลเท่าห้าบาท
ขนมเป็นเส้นเป็นจำกิโลสองห้าเอาสองโลปอครับ ครับ เนาะสองกิโล
อืม
หนังฟองเอาไหม
ครับผม ไปซื้ออย่างแหมวะ
น้ำพริกก็
อ๋อน้ำพริก
ทิ้งมาซื้อ
ครับ น้ำพริกน้ำเอ่อเพื่อห้องน้ำพริกอย่าง
น้ำเงี้ยว
น้ำพริกน้ำเงี้ยวครับผม
เอาเท่าไหร่เจ้า
เอาอยู่เอาได้ไหนครับ
มะโหทิ้ง
ขายยังไงครับ
นี่ค่ะสิบห้ายี่สิบบาทจะได้ประมาณ
เอาครึ่งโลครึ่งโลครึ่งโล
เอาครึ่งโลเนาะ
ครับครึ่งโลปอ ครับครึ่งโล
นะคะ
ครับ ครึ่งโลพอเนาะ ลุงชัยเปิ้ลบอกปอมักเพชรตะใด
ครึ่งโลนี่ก็ได้นักเลย
ครึ่งโลนี่ก็ได้นักอยู่ครับผม บรรยากาศนะครับ
แล้วเอาอย่างแหง
กาดยางเนิ้ง โอ้อันนี้ก็น่ากินเนอะ ถั่วเผือกเอาเอาไส้อย่างบอกมา อันนี้มีไส้อย่างพ่อครับ
มีเผือกมีถั่วมะพร้าวค่ะ
เผือกถั่วถั่วมะพร้าวเหี่ยวอย่าง
ทั่ว
ถั่วเอาถั่วเกลืองานครับเอา
คือมันกินคนเดียวมันจะเปิ้นขายเป็นอัน
เอาเหรออันบอก
เออ
เอาอันครับ ได้ไหนครับ
สิบบาทจ้ะอันนี้มันแตกกระแสไป
โอ้แถมครับผม ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
ครับ
นี่ก็คือลุงแก้วนะครับ รถวินนะครับประจำอยู่หน้ากาดยางเนิ้ง
ครับผม
ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับมาได้เอารถมานะครับก็สามารถเรียกใช้บริการได้ราคาบ่แพงนะครับสำหรับในท้องที่เนาะบ้านเฮาเขตป่าบงยางเนิ้ง
ครับ
ไปไปได้หมด
ได้หมดครับ
ครับไปได้หมด
เป้าแม่แตงฝางรุ่นปิกอัพก็มี
อ๋อมีอยู่ครับผมโอเค
ครับ
ครับผมคุณนั่งนี่ไปก่อนบอกก็ไม่ใหญ่ มาเข้าไปทางไหนต่อผม ด้านหน้านะครับของ กาดนะครับก็จะมีร้านนะครับขายตำส้มนะครับร้านมะม่วงเนาะ มีหมดนะครับตั้งหลังๆก็ไปใกล้เนาะ ครับนี่ พี่
ชัยมาซื้ออย่างเจ้า
แกงขนมเส้นครับ
เอาถ้าจะลำเนาะ
แป้งขนมเส้นครับผม ร้านปี้นี่ก็ขายมาเมินแล้วเนาะเต้าที่หันนะเนาะขายเมิน ครับขายม่วนก็ครับช่วงนี้
พอไปได้อยู่เจ้า
พอไปได้อยู่ครับผม
แล้วลุงชัยเป็นได้ห้องสบายดีก่อน
บอกค่สบายตอนมันหิ้วเนี่ยกะ <laughs> เอาหิ้วเยอะเตียวทั่วกาดครับตั้งทายโอเค
เตียวเนาะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ มา
เตียวซื่อๆเนอะไปเตียวกดนะ
ครับผมนี่ก็ไก่ย่างห้าดาวนะครับเนี่ยมีประจำกาดยางเนิ้งเฮามาเมินเนอะ อันนี้นะครับผมหันนับเป็นละอ่อนแล้วเนอะพี่นี้นะ ขายม่วนครับช่วงนี้
เงียบหน่อย
อ๋อครับบอกว่ากันเนาะมันหน้าฝนเนาะ
หน้าฝนก็ช่วงเศรษฐกิจเนี่ย
อ๋อครับผม ครับผมสู้ๆนะครับรวยๆครับผมสวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ก็ยังมีนะครับอันนี้เป็นประเภท ต้นไม้นะครับครับต้นไม้ บอกว่าจะเป็นบอนด่างบอนสีนะครับวันนี้ก็ยังมีขายอยู่ ที่ยาวอย่าง
อืม
ก่อนได้ค่ะ
ครับผมอันนี้ต้นอย่างครับ
อันนี้ค่ะแสงจันทร์ค่ะ
โอ้ อันนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
อันนี้ประมาณแปดสิบบาทค่ะ
หมื่นสอง จริงเหรอ อ๋อเท่าไหร่ครับ
แปดสิบ
อ๋อแปดสิบ ที่เอาอ่ะ
ว้าว
อ๋อมา
คิงมันโหมกับคิงยังเหมา
อ๋อเดี๋ยวให้มาอยู่ก่ะเดี๋ยวจะมาอยู่ก่ะใจเย็นก่ะ ต้นไม้นักขนาดอ่ะครับผม โอ้ต้นงามๆทั้งนั้นนะครับเนาะแม่ค้าขายนี่เมินแล้วครับ
เมินแล้วค่ะ
ต้นต้นนี้เหรอต้นต้นเท่าไหร่ครับมาพอ ต้นนี้ต้นเท่าไหร่ครับ
อันนั้นไม่ใช่ของน้องค่ะคนละล้าน
ยิงถามเพื่อนแล้วต้นเท่าไหร่ยิงถามให้เอาไป
เอาบุ๊บหัวมันอย่างเดียวอะน้องปี้เนาะ ต้นแห่มันอย่างเล็กล้วน
เออ แสดงว่าหาไปได้แว่นมาแล้วตาไปดี
เออ เออ
ครับผม ไปไปแปลงขนมเส้นก่อน
ไป
โอเคขออนุญาตนะครับ
ครับผม
เชิญ มา มา ซื้ออย่างประเดี๋ยวนี้เอาอย่างพ่อง
หมูบด
หมูบดกระดูกหมู
อืมแป้งขนมเส้นอ่ะ
แป้งขนมเส้นมา
อืม
เอาเลือกเลย ซื้อเลยเอาเอากระดูกหมู
อืม
แป้งขนมเส้นนะขนมเส้นซื้อมาตั้งไหน
เออ สองโล
สองโลน้ำพริกซื้อมาแล้ว
ซื้อมาแล้ว
อ่าใช่เอาอันเดียวบอเนาะกระดูกเนาะ
เพราะ กินกว่าเอาไปแง่นกินคนเดียวนี่ก่ะ
เออ อ้าวแล้วอย่าเอา
เออห้าอย่างอันเดียว คิดว่ากินกันกี่คน
อ้าวแล้วก็ใส่เลยจะเอาแต่ใดก็ใส่อ่ะก็ผมถามคุณคุณก็ว่าตามใจผมผมเอาอันเดียวผมจะกินอันเดียวแล้วก็ กระจายกัน เลือดมีขายก่อนครับ เลือดก้อน อ๋อครับผม อืม โอเค เอาใส่หน่อยมาไปไปเอาเลือดเลยเอาเลือดเลยกินไข่ใจไปเลย เอาเอาเอาเลือดเอากี่ก้อน
สี่ก้อน
ก้อนเลือดไก่ก้อนละเท่าไหร่ห้าบาทเอาไปหกบาท
อืม
เอาไปหกก้อนเนาะ เดี๋ยวเปิ้ลใส่ถุงเถอะไป ขอขึ้นเปิ้ลไปเป็นอย่าง เอาต่อไปไอ้อย่างแหม อันนี้อย่าง อันนี้ได้มาแล้วเหรอ อันนี้ใส่ไป เอาหมูหมูบดเอาครับผมหมูบดที่ขายยังไงครับ หมูบดหนึ่งแปดสามเนาะ
อืม
เอาเอาเห็ดสิบบาท
เออตามใจทิ้งแล้ว แปลงนมเส้น สิบบาท สิบบาททิ้งไปซ่อซื้อที่อื่นไป
แล้วที่นี่ซื้อมาได้กะ
เพิ่มมาขายให้ทิ้ง
ที่นี่ร้านอย่างชื่ออย่าง
กล้าป้าทิ้งเนี่ยเพิ่มหันทิ้งกู้นักเพิ่มน้ำคาญ
เปิ้ลฮื้อฟรี
เออเดี๋ยวแต่ทิ้ง
อ้าว ตีกับปอก้าผู้ชายผู้ชายบอกเร็วมาแพ้ผู้ชาย เอาก่อน
เดี๋ยวไปแล้ว
อารมณ์มันแบบพอดีเท่าไหร่เด้อ จ่ายจ่ายตลาดวันนี้ทำเมนูวันนี้เรียบร้อยครับ
ครับ
เรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยเรียบร้อยครับ
เอาแร่พอไปแล้ว
ได้ยังครับโอเค
หัวใจเรียบร้อยครับบอกเบิ้ลเอ้า
เรียบร้อยครับ
วันนี้จ่ายเมนูจ่ายเอาเมนูทำตลาดเอา
ครับ ไป
ไปเช็คบิล ใส่ลูกจีนโดยบอเขาใส่ลูกจีนโดยบอ
อืม
ใส่ลูกจีนโดยบอเพื่อถามเนี่ย
มาใส่
เอาไปใส่ ครับผม เท่าไหร่กันครับ
สองร้อยยี่สิบแปดบาท
สองร้อยสามแปดบาทคนดังมาซื้อนี่มีส่วนเพิ่มก่อนครับ
มี
มีส่วนเพิ่ม
เออก็เพิ่มก็เพิ่มก็บ้า
เอจ่ายไปที่เรียบร้อยเลยอย่าจ่ายเลยอย่าป่ะ
ทิ้งนะจ่าย
จ่ายแล้วรอจ่ายยัง
เดี๋ยวหนู
จ่ายแล้ว
ทิ้งนะจ่าย แค่ทิ้งอย่าง